ถ้าไม่อยากพลาดบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นที่อร่อยในระยองนี้แล้วเตรียมจองโต๊ะกันได้เลยคือร้านสึนามิระยอง
เปิดคลิป นี่ ที่ร้านจัดเต็มทั้งสดทั้งอร่อยและคุ้มสุดๆ
สวัสดีค่ะ JennyJack คนชอบเที่ยววันนี้เราอยู่กันที่ร้านสึนามิสาขาระยอง
ร้านมีเมนูกว่า สองร้อยห้าสิบรายการ
ไม่ว่าจะเป็นปลาดิบซูชิข้าวปั้นย่างทอดหรือยำ
ทุกคำที่กินคือความฟินที่คุณต้องลอง
มีถึงสามคอร์สให้เลือก
เริ่มต้น ห้าเก้าเก้า คือคุ้มเวอร์เราไม่ลังเลจัดเป็นคอร์สโกเลยละกัน
ส่วน พนักงานก็จะให้บาร์โค้ดมาสแกนเมนูที่เราต้องการได้เลยนานอาหารที่เราสั่งก็มาถึงแล้ว
เลือก รอไม่ มาพร้อมกับเซตซาซิมิจัดเต็ม
แซลมอนซาซิมิชิ้นหนาๆที่มาเต็มจานหวานที่เคี้ยวแล้วฟินกากิที่มีให้เลือกหลายรสชาตินิ่มทอดซอสนัมบัง
กุ้ง หอยกา ปู เทมปุระปลาไหล
ซาบะย่างเกลือ โอตาเตะฟุราอิ
ล็อบสเตอร์คานาเบ้
กะเอบิซอสเมนไทตุ๋นอุนาอิ
ไข่ ทาโกะวาซาบิ
ไคเซนโดที่ห้ามพลาดเลยคืออุนิ
และ
อุนิแบบเต็มเต็มคำสั่งได้ไม่อั้นชอบทานอุนิบอกเลยว่าคุ้มสุดๆจากมีบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นพรีเมียมแล้วที่นี่ยังมีไอศครีมเครื่องดื่ม
อุ ใครที่ชอบ นอก
refill ไม่อั้น
มีเมลอนเย็นๆให้ทานชื่นใจ
กินได้สองชั่วโมงเต็มไม่มีบวกเพิ่ม ร้านจะอยู่ในตัวเมืองระยอง
เส้นถนนราษฎรอุทิศคสอง
เป็นร้านดังมาจากพัทยารอช้ารีบมากินกันนะคะค่ะ
อย่า มาเลย
แล้วจะรู้ว่าอร่อยที่สุดไม่ได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
พูดเล่น
สวัสดีค่ะ